สวัสดีครับวันนี้ผม
ซ่อนบ่ ซ่อนอยู่เทิงซ่อนเทิงข้างหวดน่ะซ่อน
พัฒนาการธนิจันทร์นะครับ จะมา ชวนทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้ในแปลงนะครับ อุปกรณ์วันนี้เราก็มีประมาณสัก4อย่างนะครับ มีไข่ไก่นะครับ แล้วก็กะปิ แล้วก็ผงชูรสนะครับ แล้วก็หัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ ในการเป็นตัวส่วนผสมในการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็ ขวดพลาสติกในการกรอกน้ำจุลินทรีย์ตากแดดนะครับ วันนี้เราใช้น้ำ บาดาลนะครับ ที่เจาะขุดเจาะนะครับ ในการนำมาทำจุลินทรีย์ครับ น้ำจะใช้น้ำประมาณสัก10 ลิตรนะครับ
ไข่สองฟอง
ครับไข่2 ฟองนะครับ ชูรส2ช้อนครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ
โอ้โอ้
ครับเปลือกไข่นี่มีโปรตีนนะครับมีสารอาหารเยอะครับเราไม่ทิ้งครับ
บีบเข้าไปผสมเข้าไป
ครับ
ตามด้วยกะปิ
ตามด้วยกะปิ2 ช้อนครับ2ช้อนโต๊ะ
สองช้อน ขวด
แล้วถึงได้ประเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ ก็ เราจะ ทำให้ไอ้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะครับ ช้อน คนทุกอย่างให้กะปิละลายแล้วก็ให้ทุกอย่าง เข้ากันครับ
กำให้ดี
บีบไป
สำหรับ มือใหม่นะครับถ้าใช้สูตรนี้ สีแดงทุกคนนะครับสูตรนี้ ใช้ สีสวยครับ
ถ้าเราไม่มีหัวเชื้อล่ะ มันใช้เวลานานเท่าไหร่ในการทำ
ไม่เป็นเลย
อันนั้นคือมันจะยากหน่อยครับ
เหมือนที่ทำนั่นใช่ไหม
ใช่
เป็นเดือนแล้ว
อันนี้ไม่ได้ใส่หัวเสือ อ๋อ
จะเป็นเดือนแล้ว
ครับ
มันมีหัวเสืออย่าเฮ็ด
อันนี้คือ สูตรปกติคือผมจะใจร้อนหน่อยก็คือจะใช้หัวเชื้อในการต่อยอดต่อก่อเชื้อนะครับ
ถ้าไม่มีหัวเชื้อก็จะประมาณเดือนหนึ่งถึงจะเป็นเดือนกว่า
เดือนกว่า ครับ
เดือนกว่านี่ในระหว่างไม่รู้จะเป็นหรือไม่เป็นอีกนะ
ครับ ครับ เดี๋ยวก็เทลงถังน้ำนะครับก็คือก็ประมาณว่าให้กะปิละลายนะครับ
น้ำ10 ลิตร
ครับน้ำประมาณถังนี้ก็คือประมาณสัก10 ลิตรครับ
ก็ถ้าเรากรอกก็จะได้ประมาณ
เททุกอย่าง ลงไปในถังครับ
34 ขวด
34 ขวดต่อน้ำ 10 ลิตร
ในถังนี้ 34ขวดประมาณ
ก็จะได้ประมาณครับขวดเล็กจะได้ประมาณสัก 30 32 ถึง
ขวดเล็ก 34
34 ขวดครับ
ใส่หัวเชื้อ
อันนี้เรา เท หัวเชื้อลงไปในถังเลยนะครับ
แก้วที่หนึ่ง
ครับก็ประมาณ วันนี้ผมจะใช้2 แก้วครึ่งนะครับ
2 ถึง 3เลยไหม
ก็ประมาณนั้นครับ
เอาเป็น3เลยไหม
ครับ
ดูจากสีแล้ว
พี่ไพขอไม้คนถังหน่อย
เดี๋ยวว่าน่าจะใช้3
ครับเอา3เลยเนาะวันนี้เนาะ
เอา2 2 2 3ไปเลย
เอา เข้มข้นเอาแบบเข้มข้นนะครับวันนี้ โอเควันนี้สูตรถังนี้ใช้3นะครับ ก็ จะคนน้ำไปเรื่อยๆนะครับให้ทุกอย่าง เข้ากันนะครับก็คือ ก่อนที่เราจะกรอกลงขวดนะครับก็คือ ให้ส่วนผสม ให้เข้ากัน
ทุกครั้งที่กรอกต้องคนตลอด
อาจจะมีกลิ่นนะครับอาจจะมีกลิ่นของไข่กลิ่นของกะปินะครับแล้วก็กลิ่นของหัวเชื้อนะครับอาจจะมีกลิ่นหน่อย
อาจารย์เขาบอกว่าถ้ากลิ่นมันคาวเลือดเท่าไหร่ยิ่งดี
อันนั้นคือเดี๋ยวนะ โอเค
สีได้แล้ว
ที่ได้แล้ว เปลือกไข่ ก็คือเราไข่ทำไข่เจียวหรือว่าอันนี้คือเก็บไว้ใช้งานได้นะครับเปลือกไข่ เก็บไว้ใช้จุลินทรีย์ได้ครับ ใช้ทำจุลินทรีย์
มันจะทำให้เป็นเร็วเหรอ
ไม่ก็คือมันมีเปลือกไข่เนี่ยมันมีสารอาหารมันมีธาตุอาหารครับ ก็คือมันก็ทำให้จุลินทรีย์เราแดงสวยครับ
อืม
ครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาแก้วด้วยป่ะ
ลุ่มเลยแบบนี้
คือหมอพี่เนี่ยต้องเอากรอกดีกว่า
ทริคของการกรอกคือต้องกวนตลอด
ก็
อืม
เพื่อให้ส่วนผสมมัน
โอ้แก้วไม่แข็ง พี่ไพ
เข้ากันตลอด
โอเค
อ๋อต้องมีคนหนึ่งกวนตลอด
ใช่ค่ะ
ก็คือถ้าทำคนเดียวก็ กรอกไป
กวนไป
กวนไป
กรอนไปอย่างเงี้ยครับก็ วิธี กรอกขวดนะครับก็คือจะไม่ให้เต็มนะครับ ไว้ให้มี
เผื่อแมงวันเผื่อแก๊ส
ช่องอากาศแล้วก็ไว้เขย่าขวดนะครับเวลาเราตากแดด
บ่แม่นฝามันเนาะ
วันนี้ผสมแบบเข้มครับ สีสวยเลย
2223
2223ใช้เวลานานเท่าไหร่มันถึงจะแดงเท่ากับหัวเชื้อนั้น
ก็ประมาณ20วันขึ้นนะครับพอครบ30วันนี้
อ๋อ
สามารถที่จะนำมาเป็นหัวเชื้อต่อไปได้ในครั้งต่อไปได้ครับ30วันแต่ถ้าจะใช้กับพืชก็ให้จุลินทรีย์มีอายุ40 45 ถึง 60 วันขึ้นไปครับอันนั้นคือ เรียกอะไรนะ พออะไรนะ
จุลินทรีย์สมบูรณ์แล้ว
จุลินทรีย์สมบูรณ์แล้ว
เดี๋ยวนะ
แล้ววิธีนำไปใช้ทำไง
ก็ไอ จุลินทรีย์2ช้อนโต๊ะต่อน้ำ1ถังครับ
ต่อน้ำ20 ลิตร
ประมาณ7ลิตรนะครับ
ต่อน้ำ7 ลิตร
ครับ7 ถึง
10
10 ลิตรก็คือ2 ช้อนโต๊ะครับ
7ถึง 10 ลิตร
ก็คือเอา
อ๋อ
หัวเชื้อลงไป2ช้อนแล้วก็คนให้เข้ากับน้ำอันนี้คือขั้นตอนของการนำจุลินทรีย์ที่เรากรอกขวดมาตากแดดนะครับ ก็
เราต้องเลือกสถานที่โล่งแจ้งแล้วก็ได้โดนแดดได้ดี
ครับต้อง ให้โดนแดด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 แรงยิ่งชอบนะครับจุลินทรีย์ชอบแดดนะครับใช้แดดในการทำงานเดี๋ยวสีมันจะเปลี่ยนไปทุกวันนะครับก็คือเราจะเขย่าจุลินทรีย์ทุกวันนะครับย้ำว่าขอให้เขย่าทุกวัน เขย่า ตอนเช้านะครับตอนที่ไม่มีแดด ก็คือถ้าเราเขย่าตอนร้อนๆแล้วคือข้างในมันมีแก๊สนะครับมันอาจจะแบบ
ระเบิด
อาจจะระเบิดของแก๊สนะครับ
ให้เขย่าตอนเช้าที่ไม่มีแดด
ตอนเช้าที่ไม่มีแดดแล้วก็หรือว่าตอนเย็นครับ
ไม่ตอนเย็น ทุกวัน
วันละ1ครั้งนะครับในการเขย่าเพื่อให้สีในขวดมัน ผสมกันได้ดีนะครับ
โดนแดด
กี่วันเริ่มเป็นหัวเชื้อได้
ก็ประมาณสัก เอาเป็น30วันนะครับ30วัน30วันนี่คือถ้าสีมันเข้มแล้วคืออายุงาน30วันนี้นำมาเป็นหัวเชื้อได้นะครับแต่ถ้าจะไปใช้กับพืชนี่ขอเป็น45วันขึ้นไปนะครับ
มือก็ใส่ไปกัน
หรือว่าสังเกตกลิ่นก็คือมันจะออกสีกลิ่นคาวเลือดนะครับถ้าอายุ30วันนี้มันอาจจะเป็นแบบ มีกลิ่นเน่านะครับมันจะยังใช้งานไม่ได้อาจจะมีแก๊สอยู่
แต่เป็นหัวเชื้อได้
ใช่ไปเป็นหัวเชื้อได้45วันถึง60วันนี้กลิ่นเป็นกลิ่นคาวเลือดนี้ ใช้กับพืชได้เลยครับ สำหรับวิธีการทำจุลินทรีย์วันนี้ก็ ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ